ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาเจอกับแก๊งของเล่น อยู่บนพื้นปูนนะคะ มีเจ้าลิงจ้อน้อย โชว์ตัวหน่อยจ้า นี่ แล้วก็มีไดโนเสาร์ อ้าว อ๋อ A fish red fish นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนู่นเลย นู่นเขาไปถึงนู่นแล้วนะคะทุกคน นู่น เขาจะลุ้นกันว่าเขาจะกลับมาหาเราไหม เอาไปตามหน่อยสิ พี่ช้าง elephant เขาไม่กลับมานะคะทุกคน เขาไม่กลับมา แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปตามเขาดีกว่า อุ้ย ดูพี่ elephant สิ เดินมาเดิน นี่เดินอ้อมมาเดินเล่นในฮูลาฮูปด้วย ฉลาดจริงๆเลยพี่ช้างตัวใหญ่ของเรานี่ นู่นไปตามน้อง fish พากลับมาเลยไป ทำไมทุกตัวหันหัวกลับมาบ้านตัวเองด้วยอ่ะ ว้าว อ้าวเดินหน่อย เดินโชว์หน่อยไดโนเสาร์ แน่ อุ้ยพี่ช้างกลับมาชวนเพื่อนมาเล่นอีกแล้วค่ะทุกคน เดินช้าแต่เดินนะโน่นไปทางโน้นแล้ว พี่ช้างชอบแกล้งว้ายล้มไปแล้วว้าวโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย